รางวัล Phanwaenfah เนี่ยเป็นรางวัลที่มีเงินรางวัลสูงมากนะคะ ถ้าหากว่าเราจะไปให้ถึงเส้นชัยของรางวัลนี้เราก็จะต้องหันกลับมาสำรวจตัวเองก่อนว่าเรามีความพร้อมแค่ไหน เรามีความพร้อมสมมุติว่าเราจะประกวดในสายเรื่องสั้นเราก็ต้องมีความพร้อมในการเขียนเรื่องสั้นเราเป็นคนเขียนเรื่องสั้นที่มีที่มีความชำนาญมากพอหรือยังเรามีเรื่องราวที่จะใช้เขียนหรือยังหรือเราจะประกวดในสายกวี เอ่อเรามีความชำนาญในเรื่องของการใช้คำมากพอหรือยังเรามีเรื่องราวหรือมีอารมณ์ความรู้สึกความคิดที่จะนำเสนอเป็นบทกวีหรือยังนะคะแล้วยังต้องเอาความการสำรวจนั้นเนี่ยมาประมวลอีกว่า เรามีความคิดในเรื่องของประชาธิปไตยเพียงพอหรือยัง เรา สนใจเรื่องการเมืองไหมหรือเรารู้ไหมว่าการเมืองมันอยู่ตรงไหนบ้างหรือถ้าการเมืองมันอยู่ในทุกจุดจุดไหนที่เราจะเอามาเขียน เราทำความเข้าใจในเรื่องของการเมืองกับชีวิตดีพอหรือยังถ้าเราเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างนี้ดีพอแล้วเรามีทักษะในเรื่องของการเขียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องสั้นหรือกวีนิพนธ์ดีพอเนี่ย เราก็ต้องเอากลับทั้งหมดนั้นนะคะกลับมาประมวลในตัวเองอีกครั้งหนึ่ง การการที่เรานำเอาข้อมูลทั้งหมดมาประมวลกันเนี่ยมันหมายความว่า เรากำลังอยู่ในขั้นตอนของการกลั่นกรองงาน กลั่นกรองความคิดตัวเองกลั่นกรองความรู้สึกของตัวเองให้พร้อม ถ้าตัวความคิดเป็นตัวนำหมายความว่าความคิดนั้นต้องแปลกใหม่แตกต่าง ถ้าตัวความรู้สึกเป็นตัวนำความรู้สึกนั้นจะต้องแรงกระทบกระเทือน สะเทือนสะท้านไปทั้งตัวเราเองและสะเทือนสะท้านไปทั้งสังคมได้ ถ้าเราค้นพบเรื่องความคิดเรื่องความรู้สึกเราค้นพบความสามารถในตัวเราเองแล้วเนี่ยเราจึงลงมือพร้อมที่จะเขียน ทีนี้ก่อนที่จะลงมือเขียนเนี่ยเราก็ต้องรู้ธรรมชาติของตัวเราเองก่อน ถ้าเราประจักษ์ในธรรมชาติของตัวเราเองชัดเจนแล้วว่า เราเป็นคนแบบนี้แหละ เราเป็นคน ชัดเจนแบบนี้หรือเราสามารถที่จะทำงาน สิ่งใดสิ่งหนึ่งนี้แต่ในธรรมชาตินั้นเนี่ยมันจะต้องมีตัวเราเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของการเขียนนั้นด้วย คำว่าธรรมชาติในการเขียนหมายความว่าเมื่อคุณสร้างไปแล้วเนี่ยคุณไม่รู้สึกว่ามันหลุดออกไปจากตัวเองคุณรู้สึกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคุณรู้สึกว่ามันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับคุณนั่นหมายความว่าความเป็นธรรมชาติของการเขียนนั้นมันมีความพร้อมอยู่ในตัวแล้วถ้าอย่างนั้นน่ะจะเขียนออกมาได้ เขียนออกมาได้แล้วกระบวนการขั้นตอนทั้งหมด สมบูรณ์นะคะสมมุติว่าเขียนเรื่องสั้นก็จบแล้วเขียนกวีนิพนธ์ก็ครบสมบูรณ์แล้วตามที่กติกากำหนด เราต้องดูอีกครั้งหนึ่งค่ะทวนให้ดีเลยนะคะว่าเออถ้าเป็นเรื่องสั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้เผลอเอาคำผิดใส่ไปซะสี่ห้าคำเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะทวนคำผิดทวนกระบวนการทั้งหมดนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกวีนิพนธ์เนี่ยถ้าคุณจะส่งเนี่ยคุณต้องทวนละเอียดมากๆนะคะเพราะกวีนิพนธ์มีคำนิดเดียวเท่านั้นเองคือมีหมายความว่ามีคำนิดเดียวไม่ได้หมายความว่าคำน้อยกว่าที่กำหนดนะคะแต่หมายความว่ามีคำตามจำนวนที่กำหนดเนี่ยก็น้อยกว่าเรื่องสั้นเยอะแล้วถ้าคุณยังผิดในกวีนิพนธ์อีกนี่เรียกว่า หมดโอกาสเลยค่ะ หมดโอกาสจริงๆค่ะคำผิดในเรื่องสั้นเนี่ยอาจจะยังมีโอกาสอยู่บ้างแต่คำผิดในกวีนิพนธ์เนี่ยไม่ให้โอกาสนะคะ คำน้อยไม่ให้โอกาสแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อทบทวนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มั่นใจแล้วจึงส่งค่ะเพราะเขากำหนดเอาไว้เลยค่ะว่าถ้าคุณส่งแล้วคุณไม่มีสิทธิ์แก้ไข คุณไม่มีสิทธิ์ขอแก้ไขเมื่อไม่มีสิทธิ์ขอแก้ไข ก็ไม่มีสิทธิ์นะคะที่จะรับรางวัลถ้ามันเกิดความผิดพลาด เพราะฉะนั้นทำให้สมบูรณ์แบบทุกอย่างทุกประการแล้วคุณจะรู้ว่าไอ้กระบวนการขั้นตอนเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้ยากเลยมันสามารถที่จะนำเราไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการได้แม้ว่าเป้าหมายนั้นเนี่ย คือถ้าเราพูดกันตรงไปตรงมาก็คือว่าถ้าเรามุ่งไปที่รางวัลอย่างเดียวเนี่ยเราไม่มีทาง เราไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จแต่ที่เรามุ่งไปได้ก็เพราะเราเอาชีวิตเรามุ่งไปด้วย เราเอาชีวิตของเราซึ่งกลั่นกรองแล้วเราเอาชีวิตของเราเข้าไปเขียนคำว่าเอาชีวิตเข้าไปเขียนไม่ได้แปลว่าเราจะต้องเอาชีวประวัติตัวเองไปเขียนแต่เราหมายความว่าเราเอาชีวิตซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการเมืองที่เราเขียนนั้นใส่เข้าไปเรียบร้อยนะคะเพราะฉะนั้นไปสู่เป้าหมายได้การที่เราส่งเรื่องให้ คณะกรรมการรางวัล Phanwaenfah อ่านเนี่ยจึงไม่ใช่เป็นเรื่องยากจนเกินไปคุณสามารถทำได้ค่ะ